สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์โตโยต้า Vigo ของช่างทวีศักดิ์นะครับ ช่างทวีศักดิ์นำมาหน้าร้านโดยนำมาหน้าร้านเลยนะครับนำมาซ่อมด้วยอาการ ไฟ T-Belt กระพริบนะครับแล้วก็เข็มใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างไฟ T-Belt ตำแหน่งนี้นะครับที่กระพริบแล้วก็ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเข็มศูนย์โวลต์ครับแล้วก็ศูนย์โวลต์แสดงว่าถ้าศูนย์โวลต์สองขานี้แสดงว่าตำแหน่งตรงนี้ต้องเป็นห้าโวลต์นะครับ อันนี้ตกไปเยอะมากโอเค ศูนย์โวลต์ครับและก็ หนึ่งจุดห้า โวลต์ สวัสดีครับเจอกันกับผมช่างพงษ์สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์โตโยต้า Vigo ของช่างทวีศักดิ์นะครับ ช่างทวีศักดิ์นำมาหน้าร้านโดย นำมาหน้าร้านเลยนะครับนำมาซ่อมด้วยอาการ ไฟ T-Belt กระพริบนะครับแล้วก็เข็มใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับพี่ช่างทวีศักดิ์และท่านผู้ชมไปรับชมกัน มาดูกันนะครับผมเปิดสวิตช์รอไว้แล้วโอเคปิดนะครับเปิดหนึ่งครั้ง นะครับไฟ T-Belt ตำแหน่งนี้นะครับที่กระพริบแล้วก็ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับเข็ม เลขสะสม ODO ยังอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับ trip A ศูนย์ศูนย์ trip B ศูนย์ศูนย์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปถอดเมนบอร์ดมาวัดไฟกันเลยนะครับครับผม มาดูกันนะครับคุณพี่ช่างทวีศักดิ์ผมได้ถอดเมนบอร์ดมาแล้วเดี๋ยวเราจะวัดไฟกันนะครับ อย่าจับสายมิเตอร์นิดหนึ่งนะครับ โอเค เปิดสวิตช์กันเลย ครับ เราจะวัดไฟจากตำแหน่งขาเข้าตำแหน่งนี้เลยนะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด โวลต์แล้วก็ออกมา ห้า โวลต์นะครับวัดไฟ gate เลย สามจุดสอง โวลต์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก โวลต์ ศูนย์ โวลต์ครับแล้วก็ศูนย์ โวลต์แสดงว่าถ้าศูนย์โวลต์สองขานี้แสดงว่าตำแหน่งตรงนี้ต้องเป็น ห้า โวลต์นะครับ อันนี้ตกไปเยอะมากโอเค ศูนย์ โวลต์ครับและก็ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ศูนย์จุดหนึ่งหก โวลต์และก็ สามจุดสอง โวลต์อันนี้ก็ตกไปเหมือนกันครับจาก ห้า โวลต์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหก โวลต์และก็ศูนย์ โวลต์ครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ โวลต์แล้วก็ สามจุดสอง โวลต์อันนี้ก็ตกไปครึ่งๆนะครับ ตำแหน่งนี้ สามจุดหนึ่ง โวลต์ครับแล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเก้า โวลต์ ศูนย์ โวลต์นะครับแล้วก็ศูนย์โวลต์โอเคเดี๋ยวผมจะไล่ไฟเมนหลักนะครับที่หายไปนะครับที่เหลือสามโวลต์กว่าๆนี่นะครับ ไล่กลับไปหา ไอ ซี Regulate นะครับ เพราะขาคำสั่ง ซี พี ยู มาแล้วโอเคเดี๋ยวเราไป ไล่ไฟกันแล้วมาดูกันว่าจะกลับมามีไฟปกติไหมครับไปทำกันมาดูกันนะครับคุณพี่ช่างทวีศักดิ์ผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่ละเปิดสวิตช์กันเลยนะครับ เราจะวัดไฟกัน ไม่เจอ โอเคครับ วัดไฟจากตำแหน่งขาเข้าคงเดิมนะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด โวลต์และก็ออกมา ห้า โวลต์ครับ วัดไฟเกตกันเลยนะครับ เกตนี้อยู่ที่ สี่จุดแปด โวลต์นะครับ และก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก โวลต์นะครับ มีไฟ ห้า โวลต์มาแล้วครับ ตำแหน่งนี้ ศูนย์ โวลต์ครับ และก็ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า โวลต์ นี่ สี่จุดแปด โวลต์มาแล้วครับ โอเค เกตนี้นะครับ ศูนย์ โวลต์ครับ และก็ ศูนย์ โวลต์ ตำแหน่งนี้ ศูนย์ โวลต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนจิ้มไม่แน่นหรือเปล่า อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็ สี่จุดแปด โวลต์ ศูนย์ โวลต์นะครับ แล้วก็ ศูนย์ โวลต์ โอเค เกตนี้นะครับ ศูนย์ โวลต์ครับ นี่ หนึ่งจุดห้า ครับ สี่จุดแปด โวลต์ และก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเก้า โวลต์นะครับ โอเคนะครับ มีไฟ ห้า โวลต์มาแล้วครับผม แต่เราไปประกอบทั้งหมดกันครับ ไปทำมาดูกันนะครับ พี่ช่างทวีศักดิ์ ผมได้ จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดใหม่ แล้วก็จัดเข็มเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมตั้งเข็มขึ้นไปเกือบเต็มนะครับ น้ำมันความร้อนเต็มเลยนะครับ แล้วก็ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประมาณ สี่พันห้าร้อย รอบนะครับ เปิดสวิตช์แล้วเข็มจะต้องกลับมานะครับ กลับมาที่ ตำแหน่งที่ผม adjust ไว้นะครับ มาดูกันว่าจะกลับมาปกติไหมนะครับ ผมเปิดสวิตช์นะครับ เข็มจะต้องกลับมานะครับ เปิดสวิตช์ นี่นะครับ เข็มกลับมาตำแหน่งที่ผม adjust ไว้แล้วนะครับ อย่างนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ เลขสะสม ODO ยังอยู่คงเดิมครับ ยังอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ทริป เอ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ทริป บี ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ใช้งานได้ปกติแล้วครับ คุณพี่ทวีศักดิ์ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ช่างทวีศักดิ์นะครับ ที่ไว้วางใจนำเรือนไมล์มาให้เราดูแลกันนะครับขอบคุณมากๆครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้น มีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ผมวิ่งอยู่บนคลิปเลย สามารถแอดไลน์ ไอ ดี หรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ และคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ